ภูติครับ Are you hungry? เอาเล่นของเล่นอยู่ไม่กินแล้วใช่ไหม
ของเล่น ไม่ควักไม่ควัก ควัก
Oh, talk. What is this? Oh, Macro truck.
ควักปีก
ป๊าป๊าไปซื้อลูกชิ้นนะ ไปไหม ไปไหมครับ ไม่ให้ป๊าป๊าไปเหรอ ป๊าป๊าพาไปเที่ยวเนี่ย ไปซื้อลูกชิ้นไปไหม เฮ้ย อ้าว เก็บของเล่น ไป เก็บของเล่น เดี๋ยวป๊าพาไปเที่ยวไปซื้อลูกชิ้น โอเค โอเค
Daddy.
ครับ
Oh.
ว้าว What is it? มังโอเค เก่งมากรู้จ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานวัดวัดลาดปลาดุกนะครับ โอ้ว้าวพุติ สิงซาสวรรค์ด้วย นั่งไหมพุตินั่งชิงช้าไหม เอาไหม นั่งชิงช้าไหม ไม่นั่ง นั่งกับป๊าป๊าไหม <laughs> นั่งกับป๊าป๊าไหม จะเอาอะไร
ไป40 บาทจ้ะ
ขึ้นรถไฟอ่ะ ขึ้นรถไฟไหม ไป
รอค่ะบัตรด้านนี้เลยค่ะ40 บาทจ้ะ
ไป <laughs> จะให้เราขึ้นด้วย ไปเยี่ยม Puti เยี่ยม ครับครับครับ อ่ะบึ้นบึ้นอ่ะ Puti ขึ้น Puti ขึ้นอ่ะไปอีกรอบหนึ่ง one more one more again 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 เอาไปไปไป เอา <laughs> bye bye เออ bye bye <laughs> เอาไหมขับรถไหม เอาไป ไปแล้วเยี่ยม <laughs> เยี่ยม อุ้ย <laughs> จน อะไรพอแล้วเหรอ ไม่ขี่ได้ขี่หมุนๆแล้ว ไม่เอาอีกแล้ว มา
แล้วมีพ่อกี่คน อ๋อหนึ่งถ้ามีสองคนมึงโดนแน่พ่อมึงอ่ะ ผมมีพ่อคนเดียว เด็กยัง วันศุกร์ดู
ให้ลงให้ลง
วันศุกร์นี่เคยดูการ์ตูนไหมวันศุกร์อ่ะ
นี่ซื้อลงเลยซื้อลง
ไม่ได้ดูเลยมีใคร ชั้นปอะไรลูก ปสองปสอง เวลามันคลอดมามึงไปฟังให้พี่กับแม่มึง ได้ไปเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ลูกได้เท่าไหร่ มึงบอกไม่รู้เดี๋ยวกูจะเตะมึงอ่ะดูดิโอ้โหได้ไปเยอะด้วยอ่ะอันนี้เขาเรียกว่า
เอาให้หน่อยหมูให้หมูกินแล้วถือ
ครับผมคุณห้ามไปซื้อ
ถือให้หมูนี่นี่ จุ๊บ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 
นะ โอ้ยยายเยี่ยมเลย
จุ๊บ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 
ดูพ่อมันอ่ะยายส่งมายูทูบเลยพ่อมันอ่ะดูจาก
กินเป็นจริงไหมเนี่ย
อะไรนะลูก
หมดแล้วเอาไปตัวนี้มั่งเอา
ซื้อของกินเยอะๆดีมากลูก
จะให้ตัวโห
มานี่บ่อยไหม
เร็ว
โอ้เพิ่งมาครั้งเดียวแล้ว
หมดแล้ว